สวัสดีครับ อี พี นี้ก็อย่างที่แจ้งไว้นะครับ วันนี้ก็ได้วัตถุมงคลนะครับ หลวงปู่หงษ์จะเป็นรูปหล่อ รูปหล่อเนื้อสำริดนะฮะ นี่ เนื้อสำริดที่ เอ่อ ปิดมานะครับ เกือบแสนเลยนะครับ องค์นี้เคยขึ้นไปประมาณแสนสี่นะครับ พระเปล่าๆนะครับ องค์นี้ผมก็ได้มานะครับ เป็นเนื้อสำริดสร้าง แปดสิบ องค์ ไม่ค่อยชัดนะ นี่ ใครอยากเห็นเนื้อสำริดแบบอย่างนี้เลยนะครับ ต้องบอกเลยว่าหายากมาก แปดสิบ องค์เท่านั้นนะฮะ หายากเลย อ่า วันนี้ผมก็เพิ่ง เพิ่งส่งมาได้วันสองวันนะครับ ก็เพิ่งจะมีโอกาสได้ทำคลิปนะฮะ เป็นรูปหล่อโบราณปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับ รุ่นแรกนิยมด้วยนะครับ สำหรับวัตถุมงคลหลวงปู่หงษ์ โอ้ วันนี้แสงมันจะ แสงมันจะเยอะไปนะครับ นี่ ใครที่อยากหาวัตถุมงคลหลวงปู่หงษ์ยอดนิยมนะครับ ถ้ามีทุนทรัพย์ เอ่อ แนะนำรุ่นนี้เลย รุ่นนี้จะเป็น เอ่อ หล่อโบราณนะครับ ของผมเนี่ยจุดเด่นน่าจะอยู่ที่จานนะครับ มันจะไม่ค่อยชัดนะ วันนี้ ส่องแล้วก็ยังไม่เห็นเท่าไหร่นะครับ แต่ต้อง เนี่ย มีรอยจานนะครับ <coughs> สะสมต้องสะสมแบบยอดนิยมแบบนี้นะครับ ส่วนที่บอกว่าเนื้อจะมีทั้งหมด สาม เนื้อเล่นง่ายมากนะครับ มีสำริดสร้าง แปดสิบ องค์ แล้วก็นวะสร้าง สามร้อยแปดสิบ องค์ แล้วก็เนื้อขันลงหินสร้าง สี่ร้อยเก้าสิบ องค์ เอ้ย สี่ร้อยแปดสิบ องค์นะครับ มีแค่ สาม เนื้อเท่านั้น เนื้อท็อปสุดคือเนื้อนี้นะครับ ไม่มีเนื้อทองคำนะครับ ใครจะเก็บวัตถุมงคลหลวงปู่หงษ์ก็แนะนำรุ่นนี้เลยนะครับ อีกรุ่นหนึ่งที่ผมเพิ่งได้มาก็จะเป็นพี่กุมารนะครับ พ่วงเพชรรุ่นหนึ่งนะครับ เป็นเนื้อทองลำอูนะครับ ของผมนี่ได้สวย อันนี้ก็หลักหมื่นนะครับ ผมแกะมาให้ดู จริงๆแล้วเป็นกุมารรุ่นแรก ถ้าเป็นพี่พ่วงนะครับ จะมีพี่ทองเพชรนะครับ ปีสี่หนึ่ง พี่พ่วงเพชรปีสี่สอง แล้วก็พี่คงทองปีสี่สาม นี่ กุมารหลวงปู่หงส์นะครับ นี่ตรงนี้จะเขียนพี่พ่วงเพชร องค์นี้ได้สภาพผิวสวยนะครับ อ่า มีอด อุด เอ่อ อุดผงนะครับ อุดผงรวยนะครับ นี่ องค์นี้จัดว่าสวยเลยนะครับ สำหรับพี่กุมารพ่วงเพชร ถ้าเป็นปีสี่สองนะครับ ปีสี่สองจะมีตอกโค้ดตรงนี้นะครับ โค้ดดอกไม้นะครับ นี่ โค้ดดอกไม้บริเวณนี้นะครับ นี่ นี้ แต่ถ้าเป็นปีปีหลังๆนะครับ ปีปีสี่กว่านะครับ หรือปีห้ากว่าเนี่ยเขาจะไม่มีไม่มีโค้ดแบบนี้นะครับ อ่าเขาเรียกว่าเป็นโค้ดสำหรับปีสี่ สี่สองนะครับ ด้านหลังมียันนมิตินะครับ สภาพสวยมากองค์นี้นะครับ แล้วก็น่ารักมากนะครับสำหรับพี่พ่วงเพชรนะครับ นี่ พี่พ่วงเพชรกุมารยอดนิยมเลยนะครับ กุมารสั่งพิซซ่าได้นะครับสำหรับกุมารนี้คือต้องต้องยกให้พี่พ่วงเพชรเลยนะครับ วัตถุมงคลปู่หงษ์นะครับ สวยมากสวยเลย เนี่ยแนะนำเลยรุ่นแรกก็หายากหายากมากๆ แต่ถ้าใครอยากจะบูชานะครับ ผมว่าผมมีเนื้อดินด้วย <coughs> แต่ผมไม่ได้เปิดเปิดแบ่งปันนะครับ นี่พี่พ่วงเพชรเหมือนกัน เนื้อดินออกรุ่นเดียวกันนะครับ ปีสี่สองนะครับ อ่า ออกปีสี่สองนะครับ อันนี้เป็นเนื้อดินปัทวีธาตุ อันนี้จะเป็นเนื้อทองลำอูนะครับ สร้างปีเดียวกันนี่เห็นไหม อันนี้จะจำนวนจัดสร้างประมาณหนึ่งประมาณพันอ่าหายากผมว่าไม่เกินพันนะ ข้อมูลไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าหายากกว่าเนื้อดินนะครับ แต่เนื้อดินหาสวยๆยาก อันนี้เป็นทูโทนก็จะจะหายก็คือมีราคานะครับ มีราคากว่าเนื้อแดงๆนะครับ ดินดินดินเผาอ่ะจะมีดินดินแดงดินทูโทน แล้วก็เนื้อดำเนื้อดำก็จะแพงขึ้นมาหน่อยนะครับ ส่วนเนื้อเนี้ยเนื้อท็อปๆก็เป็นเนื้อนาคนะครับ เนื้อนาคแล้วก็เนื้อ สาม เค นะครับนวะ แล้วก็มาทองลำอู ทองลำอูนี้หมื่นกว่านะครับ ขึ้นไปสูงสุด สองสามหมื่นนะครับ ก็มีช่วงตกมาก็เราก็ซื้อเก็บได้นะครับ แต่ต้องหาสวยๆนะครับ ในช่วงเวลานี้นะครับ พระสวยก็มีราคานะครับ แนะนำเลยรุ่นนี้ใช้ดี อ่า ใช้ดีแล้วก็ขอพุทธคุณพี่พ่วงเพชรได้เลยนะครับ อี พี นี้ก็ไม่ได้ชัก เอ่อ แนะนำ เอ่อ ไม่ได้ชักชวนให้ใครมาลงทุนนะครับ หรือมาเช่าวัตถุมงคลตามผมเป็นแค่การรีวิวเท่านั้นนะฮะ ใครที่อยากจะสนใจวัตถุมงคลก็แนะนำศึกษาก่อนนะครับ เกจินั้นๆก่อนนะครับ เออ ว่า ว่าเรา ว่าเรารู้จริงหรือเปล่านะครับ เพราะไม่งั้นถ้าเราไม่รู้จริงเดี๋ยวโดนของเก๊ของอะไรก็ลำบาก เป็นเนื้อดินนะครับสำหรับอุดตรงนี้ อ่ะ อี พี นี้ก็ประมาณนี้ เดี๋ยว อี พี ต่อไปจะเป็นวัตถุมงคลรุ่นไหนก็เดี๋ยวฝากกดติดตามกด เอ่อ ซับสไครบ์ ไว้เลยนะครับ อี พี นี้ประมาณนี้ อ่า ใคร ใครอยากดูก็กดติดตามกดกระดิ่งไว้เลยนะครับ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ